พี่ทะเบียนรถคันนี้เนาะเมื่อกี้เนาะที่อัญเชิญหลวงปู่เนาะ ทะเบียนรถหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ ทะเบียนรถที่อัญเชิญหลวงปู่สวงโอ้มันมีหลายเลขจังเลย นะคะ ฝั่งแดงๆก็จะมีนะคะนี่ ลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็ลงท้ายด้วยหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม
เวียนนี้
ทะเบียนนี้ใช่ไหมคะคุณยาย
จ้าจ้า
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะยายเนาะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
แล้วก็ไอ้ตรงแดงๆก็มีท้ายด้วยหนึ่งเจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้ายาย
แน่ เลขโทรเขาหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
จ้านั่นแหละก็เบอร์โทรแหละมันก็ตัวเดียวกันกับตัวนี้
โอ้มันเข้าเออหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เนี่ย แล้วมันมีหนึ่งเจ็ดเก้าแปลกกับเพื่อน
ไอ้นี่เจ็ดเก้ามันออกแล้วเนี่ย
จ้าเจ็ดเก้าออกแล้วมันไม่แน่หรอก
หนึ่ง
<laughs> มันจะเอามาอีก
หนึ่งเจ็ดเอาหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเนาะยายเนาะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
จ้าเบอร์โทร
อืม
หนูมาไม่ทันนะยายเมื่อกี้นี่
แต่ทะเบียนหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
สวยเนาะ
เออสวย
ตองหนึ่งหมดก็ได้แล้วก็ตองเจ็ดก็ได้เพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดแทนกันได้
เพราะว่าแต่เจ็ดมาหลายครั้งแล้ว
จ้า
แต้มหนึ่งหรือเจ็ดเจ็ด
จ้า จ้า ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะที่วัดสวนสัทธารามนะคะวันนี้นะคะเอดมิน นะคะเดินทางนะคะมาที่วัดสวนสัทธารามที่มีองค์หลวงปู่สวงใหญ่ที่สุดนะคะที่แกะสลักด้วยหิน วันนี้ก็จะมีการแห่พญาหงส์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูการแห่พญาหงส์เขาแห่เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะไปดูองค์หลวงปู่สวงด้วยนะคะท่านผู้ชมนะคะองค์ยืน ทันตอนที่เขาเอาลงรถพอดีนะคะเนี่ย โอ้นะคะ นาอัญเชิญนะคะไป โอ้หนักนะคะหนัก ทะเบียนรถ อะไรเนาะนะคะเดี๋ยว ผ้าผ้า ผ้าขาว
มามามาอีก
พี่พี่เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าผ้าขาวนั่นน่ะเดี๋ยวอย่าผ้าขาวสะดุด
ขาวเลยจ้ะ
ไปช่วยป่ะพี่ไปช่วยป่ะมาหนูจับให้ มาเดี๋ยวหนูจับให้มา โอ้หนักนะคะท่านผู้ชมหนักหนักหนักนะคะ
จับด้วยเนี่ยมวนด้วย
หนักมากนะคะ โอ้คนเยอะนะคะนี่
เออร้านนั้นผมทมยอดอ่ะ
อ๋อแสดงว่าจะเอาขึ้นกระท่อมเนาะ
ระวัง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  ลบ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 เสาข้ามมาลบเสาข้ามมาเดี๋ยวเดี๋ยวเบียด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 
ไปยากนะนั่น
ไปยาก ปล่อยปล่อยปล่อยข้ามมาฝั่งนี้ข้ามเสามาข้ามเสาข้ามมาข้ามเสามา ข้ามเสาเออ
ไก่โอ้ยนกนกนก
ไหนตรงไหนนี่เอาฐานขึ้นไปก่อนเอาฐาน ฐานขึ้นก่อนฐานขึ้นก่อนแล้วก็
คุณนะ คุณนะ
จับก่อน วางก่อน วางก่อน วางก่อนวางเดี๋ยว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 วางไม่ได้เดี๋ยวโดนโดนเอ่อ
เอาเลือกเราอย่ายกทางนี้ให้เขายกทางนี้ก่อน เอาเอาหนึ่งให้เขายกทางนี้ก่อน
เอาไปว่าตู้หญิงเว้นผมว่าไม่พ้น
จับตัว
หมดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดไหม
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ยกยกยกจะหาจะหาคนหน่อย
เอาเอาอะไรนี่
ไปไปไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาก็เดี๋ยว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  ก็ไม่พ้นก็ไม่พ้นเออ เออเดี๋ยวหมดกำลัง เอาใจใจใจ เอาเลยเอายกเลยยกเลยยกเลย
เอาเลย
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปลื่น ไปเลยลื่นทั้งหมดอ่ะ
สาธุสาธุหลวงปู่ สาธุเจ้าค่ะหลวงปู่
เราเบอร์เราเบอร์เราเบอร์
พวงมาลัยหาย พวงมาลัยอยู่ในมือหายปะโย ตก เมื่อกี้พวงมาลัยอยู่ในมือของปู่อะ
อ่ะสาธุ
ตกแล้ว
เออเจอยิ้มหนูตาเนี่ย
สาธุ
อ่าเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้น
ร้อยใจจริงจริงทางเกมจริงอะลึก มันว่าคน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พี่ก็ช่วยเหมือนกันเนาะเมื่อกี้เนี่ยผู้หญิงคนเดียวด้วยนี่
จ้าจ้าจ้า
ผู้หญิงคนเดียวที่ช่วยยก วิ่งมาพอดีเลยเนาะ ได้ช่วยยกหนักไหมจ๊ะ
นะค่ะ
เออช่างเชื่อมเข้ามา
อ่าอัญเชิญเสร็จอ้ออ่าแห่เสร็จนานหรือยังเนาะค่ะ
สักครู่ค่ะลงพญาหงส์ข้างบน
ครับ เหลือแค่
พญาหงส์กับองค์หลวงปู่แห่ด้วยกันเหรอคะ
จ้ะ
บ่ รถรถคันเดียวกัน
คนละคันค่ะ ลงพญาหงส์เสร็จแล้วเนี่ย มาลง ปู่สวงทีหนึ่ง
อืม บ่
จ้ะ
อ๋อรถคันไหนเนาะ
ก็เป็นอันเสร็จพิธี
รถคันนั้นเลยใช่ไหมคะที่อัญเชิญหลวงปู่แล้วก็พญาหงส์
จ้ะ
รถกระบะ
จ้ะรถกระบะแล้วมาลงด้วยเครน
ทะเบียน ลงด้วยเคนทะเบียนรถอะไรเนาะค่ะ ทะเบียนรถอะไรคะ
อ๋อไม่แน่ใจต้องถามเจ้าของเขา
อ๋อเนี่ยบอกเจ้าของ
องค์ใหญ่มา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปดูทะเบียนรถก่อนนะคะเพราะว่าแอดมินเห็นอยู่เมื่อกี้แต่ยังไม่ได้
รวมกัน
ยังไม่ได้ถ่ายทะเบียนรถนะคะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยว ไปถ่ายทะเบียนรถอู้หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
Anh cha
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
dây nằng chọc hả?
ที่ทะเบียนรถคันนี้เนาะเมื่อกี้เนาะที่อัญเชิญหลวงปู่เนาะ ทะเบียนรถหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ ทะเบียนรถที่อัญเชิญหลวงปู่สวงโอ้มันมีหลายเลขจังเลย นะคะ ฝั่งแดงๆก็จะมีนะคะนี่ ลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็ลงท้ายด้วยหนึ่งเจ็ดเก้านะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม
เวียนนี้
ทะเบียนนี้ใช่ไหมคะคุณยาย
จ้าจ้า
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะยายเนาะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
แล้วก็ไอ้ตรงแดงๆก็มีท้ายด้วยหนึ่งเจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้ายาย
แน่ เลขโทรเขาหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
จ้านั่นแหละก็เบอร์โทรแหละมันก็ตัวเดียวกันกับตัวนี้
โอ้มันเข้าเออหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เนี่ย แล้วมันมีหนึ่งเจ็ดเก้า แปลกกับเพื่อน
ไอ้นี่เจ็ดเก้ามันออกแล้วเนี่ย
จ้าเจ็ดเก้าออกแล้วมันไม่แน่หรอก
หนึ่ง
<laughs> มันจะเอามาอีก
หนึ่งเจ็ดเอาหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดนะยายเนาะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
จ้าเบอร์โทร
อืม
หนูมาไม่ทันนะยายเมื่อกี้นี่
แต่ทะเบียนหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
สวยเนาะ
เออสวย
ตองหนึ่งหมดก็ได้แล้วก็ตองเจ็ดก็ได้เพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดแทนกันได้
เพราะว่าแปดเจ็ดมาหลายครั้งแล้วมาลดแต้มหนึ่งหรือเจ็ดเจ็ด
จ้า จ้า จ้า
รอตอนนี้นั้นตอนรอรอ
คนไหนนอที่ฝันดี
มารออยู่นี่แต่ไปต่อ
พี่บ่
ครับ
อยู่โน่น
พี่เป็นคนฝันป่ะคะหรือยังไงคะ
หมายเจ้าของเจ้าของที่เออรอ
เจ้าของรอ
ที่แกะที่แกะหลวงปู่องค์ใหญ่
ที่แกะไอ้ ยาหง
อ๋ออุ้ยคนลุก
พอดีว่าจะให้อยากได้ พญาหงเนาะ
อ่า
พญาหงแบบว่าไปหากับมันแบบว่า
ก็
พอดีไปฝันปุ๊บ
ก็ไม่
พอดีไอ้ที่พญาหงนี้ก็แกะเอาไว้แล้วแต่ยังไม่มีคนเอาไง
อืม
เลยพอดีความฝันอ่ะเลย ไปหาได้
ฝันของช่างที่แกะองค์หลวงปู่สวงองค์
ครับ
คนคนที่ตั้งร้านอาหารอยู่นู่น
ยืน
เป็นเป็นของเถ้าแก่
อืม เขาฝันเห็น
ก็ฝันเห็นว่าหลวงปู่ที่นี่อยากได้พญาหงส์
ครับฝัน
อืม
พอดีเขาไปหาเจอมาคู่หนึ่งพอดี
แต่มาแบบว่าเขาไม่ได้นัดกันนะ
จ้ะ
พญาหงว่ามาเงียบๆวันนี้
จ้ะ
เขา
แต่โรงรอเขาก็มาด้วยของปู่มาพร้อมกันเลย
อืม อ๋อโรงหล่อปู่นี้ใช่ไหมคะ
ครับที่เรารอตอนที่เรา
มาเขาก็เลยต้องการให้
นั่นอ่ะ
จ้ะ
ที่เรา บวงสรวงตอนนั้นอ่ะ
จ้ะอันนี้อันนี้คือโรงหล่อเนาะ
ครับที่เอาไป
องค์นี้จ้ะ
ไปขัดน่ะ
จ้ะ
ครับ
แล้วองค์นั้นก็จะเป็น
เป็นหินเป็นหิน
องค์แกะ องค์แกะองค์แกะหิน
ครับ
แกะสลักด้วยหิน
ครับกัดแกะสลักด้วยหิน
ค่ะ
รอด้วย